ยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็แบบก็ทุกๆปีแหละก็วันเกิดก็ไม่ได้อะไรมากก็ไปกินข้าวกันซื้อของขวัญให้นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นแบบ ก็เป็นเหมือนดินเนอร์ธรรมดาวันหนึ่งครับผมไม่ได้มีอะไรมาก
จริงๆปีนี้เราแบบพิเศษอะไรยังไงไหม
ก็เหมือนเดิมทุกปีนะครับคือผมว่าแบบพออยู่กันมานานก็วันเกิดก็กินข้าวของขวัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบรู้สึกว่าเป็นวันพิเศษขึ้นมานิดนึง
พอมันอยู่กันมานานแล้วมันยากไหมเจมส์แต่ละปีจะให้มันแบบ
ไม่ยากนะผมว่าสุดท้ายมันก็คือแค่ใช้ชีวิตแหละครับเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องหาอะไรแบบพิเศษหรือว่าอะไรตลอดอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าความ
แล้ว ตัวแฟนเราเองล่ะคะเซอร์ไพรส์ไหม
ก็เซอร์ไพรส์นะคือแบบเขาชอบบอกว่าแบบผมเซอร์ไพรส์เขาไม่ค่อยได้แต่แบบรอบนี้ผมก็เซอร์ไพรส์ได้อยู่นะ
อ่า อ่า
เออ
แต่ความชนแก้มของเรา
ใช่ชน
ทุกวันเกิดเหรอใช่ไหม
ใช่ผมว่าหลายๆคนก็เป็นนะแบบ
เออ
แต่ก่อนจะดึงไงแต่ว่า
อ่าอ่า
เขาไม่ชอบให้จับหน้าเพราะว่า เดี๋ยวแบบสิวขึ้น
เอาตายแล้ว
เออ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นชนแก้มแทน
เออ
ครับ
อืมของขวัญปีนี้บอกได้ไหมให้อะไรยังไงเออ
ให้เป็นกระเป๋าเล็กๆใบหนึ่งอะครับผมเอาไว้ไปแบบทำงานอะไรอย่างงี้ครับผม
อ่าฮะอันนี้เขา
เป็นสิ่งที่เขาอยากได้อยู่แล้วหรือไปสืบมาหรือว่ายังไงหรือเขา request
request ไหมหรือว่ายังไง
เขาก็ดูอยากได้นะผมว่าหมายถึงว่าพออยู่กันผมว่าหลายๆคนคงรู้แหละว่าแบบเออ
เดาทางได้
taste แบบอยากได้อะไรประมาณไหน
อ่า
เออ
คนมาแซวเยอะเลยไหมคะว่ามันจะหวานอะไรกันขนาดนี้ได้ตลอดอะไร
ไม่หรอกชินแล้ว
เอาเลย
<laughs> ชินแล้วมันแบบอยู่มานานชินๆกันแล้ว
อืมอืมเพราะปกติเวลาแบบอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆก็คือจะหวานแบบนี้ปกติอยู่แล้ว
<laughs> ครับ ก็ เราก็แล้วแต่ที่ <laughs> เนาะเออเราก็คงไม่มานั่งแบบหวานกันตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นเนาะ
อื
แต่เจ
มาทุกเทศกาลป่ะเรียกว่ามาทุกเทศกาลไหมความหวาน
ม
ไม่นะ
ทุกวัน
บางที่ อะไรนะฮะ
มาทุกวันไงความหวานของเรา
บ้าไปมันก็ไม่มีใครหวานทุกวันกันหรอกเนาะ
อือฮะ
อืม
แต่มันก็เป็นธรรมชาติของเรามันไม่ได้แบบรู้สึกเขินหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมน้องเจมส์
ก็ไม่นะผมว่ารู้สึกปกติครับผม
เป็นคนชอบแสดงออกเรื่องความรักอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่
อืมถ้าอย่างนี้ใช้คำว่าแบบเหมือนเป็น feel คลั่งรักอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็ข้างหลักก็ได้อะไรก็ได้อะใช้อะไรก็ได้อะใช้อะไรก็ได้อะไรได้เลยตามเลย
อ่าฮะ
เลยตามเลย
ข้างขนาดนี้เมื่อไหร่จะสักทีคะ
เนี่ยพอเนี่ยมีแต่เออเดี๋ยวนี้มีแต่คนถามอะไรอย่างงี้เนาะเออ
ใช่เพราะว่า
มันหลายปีไง
เพราะว่ามัน
ไม่คือผมแก่แล้วเหรอหรืออะไร
อุ้ยไม่จริงอย่าใช้
ก็ไม่เราคบกัน
เหรอ
คำนั้น
มานานอะไรอย่างเงี้ย
กี่ปีแล้วเจมส์
มันอาจจะขยับเลเวลไหม
ปีนี้11ครับ
โอ้มาราธอนมาก
ปีนี้11 <laughs> มาราธอนอยู่เนาะ
ใช่ใช่
เออ
มันก็คือเอ๊ะมันควรจะขยับเลเวลไปกว่านี้ไหมเรามองหรือยังหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าเราพูดแล้วเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ไง
อ่
อ๋อ
ใช่ป่ะ
าแต่คิดละคิดไว้บ้างละ
เออ ไม่รู้สิไม่รู้แม่
อ่ะ
ไม่แล้วตัวเราคุย
เนี่ยชอบหลอกถามอ่ะดูดิ
เจมส์จริงๆเคยคุยกันแบบซีเรียสไหมคะเรื่องนี้กับแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้คุยกันซีเรียสนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบมานั่ง fix กันมันแล้วแต่คู่เนาะบางคู่ก็จะรู้สึกว่าแบบเราอยากอ่ะอายุเท่านี้บางคนก็แบบ ปล่อยไหลไปคือผมก็รู้สึกว่าแบบคือตอนนี้คือ goal หลัก main หลักของเรามันยังคือการทำงานอยู่เออคือผมรู้สึกว่าเราอยาก ใช้เวลาที่แบบที่ตอนนี้ที่เรายังอยากวิ่งตามความฝันของเราอยู่เรา ไม่เขาเรียกว่าถ้าสมมุติมีเวลาในชีวิตเท่านี้ priority แรกของเรามันคืองานอยู่อย่างเงี้ยครับผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าวันไหนเรารู้สึกว่ามันเราพร้อมแล้วว่าเออ priority หลักของเรามันคงเป็นเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยวันนั้นเราค่อยมานั่งคุยกันอีกทีหนึ่ง
อืมแต่คือไม่ได้
ครับผม
fix ถึงขั้นว่าถ้าอายุเท่านั้นไม่ fix เลยปล่อยไหลเลยแบบ
ไม่ fix ไม่ fix ไม่ fix ใช่ ใช่ครับผม
แสดงว่าตัวเขาเองก็ต้องเข้าใจใน เงื่อนไขตรงนี้เหมือนกันไหมคะว่าแบบ
คือมันก็ไม่เชิงเงื่อนไขหรอกผมว่ามันก็ทั้งคู่นะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะมาเรียกร้องหรือว่าแบบโอ้ต้องแบบขยับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่
จริงๆคือเรียกว่าบ้างานทั้งคู่ไหม
ก็ ผมมาบ้านะ <laughs> ไม่รู้เราเป็นคนชอบทำงานเวลาแบบไม่ทำงานเราก็จะรู้สึกแบบ ลอยๆนิดนึงอย่างเงี้ยเออ
อืมทำงาน
อย่างอืมอืมอืม
ทำงานเก็บเงินไงใช่ไหม
เออก็ต้องเก็บด้วยครับต้องเก็บด้วยเออใช่
อย่างเลข11เราเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์อะไรเงี้ยค่ะมันอยู่ในช่วงของแบบ
ทำไมที่ถามผมทุกหนึ่งสองสามสี่ห้ายัน
3 11 อะไรอย่างเงี้ย
สามห้าเจ็ด
11 เลยนะ
เออ 9 มันยังอยู่
3 5 7 9 อะไร
สามห้าเจ็ด
ในช่วงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างงี้ไง
สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้
เออมันจะม
หรอ
ยเออ
ี
เออ
ไม่เชื่อผมไม่ได้เชื่ออะไรอยู่แล้วเออ
อ่า อืม
อืม
แล้วพอมันคบกันมานานๆเรามีวิธียังไงไหมแบบบางคนพอเวลามันคบอะมันกลายเป็นเพื่อนแล้วมันอาจจะมีความจืดจางไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเอออะไรเงี้ย
อิ่มตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เติมยังไงคู่เราเติมหวานยังไง
ก็ไม่นะ <laughs> ก็อย่างที่บอกแล้วมันแค่ใช้ชีวิตแหละเติมหวงเติมหวานมันก็แค่แบบ ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วผมว่านะอืม
แต่ส่วนใหญ่ก็คือให้เวลากันทั้งคู่
ใช่ครับผมว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ต้อง need อะไรแฟนซีหรือว่าแบบโอ้ของขวัญชิ้นใหญ่หรืออะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าการที่อยู่ด้วยกันมันคืออ่ะเข้าใจกันอยู่ข้างๆกันให้เวลากันตามที่เท่าที่ให้ได้อย่างเงี้ยผมว่าก็พอแล้วนะเออ
อื ม
แต่เราเห็นภาพเราในอนาคตใช่ไหมเจว่าแบบว่าแต่งงานเข้าพิธีวิวาห์มี
มีครอบครัว
เออ
ครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยอยากมีบ้านอยากมีครอบครัวนะเอออยากมีลูกแต่ว่าก็เออโลกสมัยนี้มันโหดร้ายอาจจะไม่มีลูกอะไรเงี้ย
เออ อ่า
โอ้ย
ตั้งเป้าอีกประมาณกี่ปีคะคุณแพร
ไม่ตั้งเลยอย่างที่บอกไม่ตั้งเลยครับเออ
ก็คือถึงตอนนั้นเราอาจจะแบบรู้ตัวเองว่าเออตอนนี้พร้อม
ถึงจังหวะ
พร้อม
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เวลาอะไรอย่างงี้
แล้ว
ใช่ผมว่าเดี๋ยวแบบเออบางอย่างคือถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันมาเองแหละ
ใช่ไหม
อื
เออ
ม
ครอบครัวไม่ว่าไงครับครอบครัว
เออ
ก็ปกตินะเออคือแบบเขาก็ไม่ได้แบบมาถงมาถามมาอะไรอยู่แล้วครับอืม
ชิล อือหืออืมโอเคไหม
โอ เคค่
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต
ะ